สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยอยู่ที่แว่นท็อปเจริญ Flagship Store สาขาสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง ค่ะ อยู่ติดกับ บี ที เอส นานาเลยค่ะ สาขานี้นะคะเพิ่งพลิกโฉมใหม่สดๆร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันค่ะ แว่นท็อปเจริญ Flagship Store สาขานี้นะคะ จัดเต็มไปด้วยแว่นนะคะละลานตาสุดๆ ทั้งแว่นตาแว่นกันแดดจากแบรนด์ดังๆค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์เลนส์สายตาและคอนแทคเลนส์แบรนด์ฮิตนะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาสายตา เดี๋ยวเราไปเลือกช็อปแว่นและตรวจวัดสายตากันค่ะ ว้าว ที่นี่มีแว่น Burberry นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของพลอยเลย ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์ระดับตำนานของวงการแฟชั่นค่ะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทั้งลวดลาย สีสันและโลโก้ค่ะ และอีกแบรนด์ระดับตำนานค่ะทุกคน ต้องคุ้นเคยแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ Ray-Ban ค่ะ ขอป้ายยาแรงๆนะคะ เพราะเป็นแว่นที่ทุกคนควรจะต้องมี เพราะความที่ขึ้นชื่อนะคะ ด้านคุณภาพ ความทนทาน และดีไซน์ที่มีความคลาสสิกค่ะไม่มีเอาแน่นอน สำหรับใครนะคะที่อยากตัดแว่นสายตา หรือมองหาแว่นกันแดดดีไซน์วัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ต้องลองดูแบรนด์นี้เลยค่ะ PERCY นะคะ เป็นแบรนด์ที่คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆรอบตัวพลอยนะคะ แนะนำกันมาหลายคนมาก ว่าเป็นแว่นที่มีน้ำหนักเบา ใส่สบาย แล้วก็มีแบบให้เลือกเยอะมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาน่ารักด้วยค่ะ มาถึงแว่นท็อปเจริญก็ต้องมาตรวจวัดสายตากันหน่อยค่ะ เพราะที่นี่นะคะเขามีพี่ๆผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพค่ะ ด้วยโปรแกรม เอ็กซ์ คิว ทเวนตี้ นะคะ ที่มีขั้นตอนการตรวจวัดถึง ยี่สิบ ขั้นตอนด้วยกัน บอกเลยว่าวัดได้แบบละเอียดแม่นยำสุดๆค่ะ แล้วพอวัดเสร็จนะคะ ก็สามารถทดลองใช้เลนส์สายตาที่ Experience Zone ได้เลยค่ะ วันนี้พลอยก็ได้วัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นใหม่ แถมได้แว่นกันแดดไว้เที่ยวซัมเมอร์แล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหาแว่นใหม่นะคะพลอยแนะนำที่นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทุกสาขาทั่วประเทศ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะ รีบมาช็อปกันนะคะ